คุณคิดเหมือนผมไหม ผมคิดมาตลอดว่ายกเวทนี่มันมีประโยชน์อะไรวะ เคยพยายามจะเล่นมาหลายรอบแล้ว แต่รู้สึกเสมอว่าเล่นหนักแม่งก็เสียเวลา เล่นเบาแม่งก็เสียเวลา จนกระทั่งวันนี้ผมได้มาพบกับ Black Trainer Free ท่านหนึ่ง เขาสอนผมแค่ครึ่งชั่วโมง ให้ keyword ผมมาแค่คำเดียว ผมได้คำตอบเลย เฮ้ย ยกเวทแม่งมีประโยชน์มาก คำคำนั้นก็คือโฟกัส คุณเล่นเครื่องมือชนิดไหน ให้คุณโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อแค่จุดเดียวพอ ผมเพิ่งถึงบางอ้อว่าทุกครั้งที่เราเล่นมา จุดโฟกัสของเราจะสเปะสปะมาก บางทีเราก็อยากจะได้เยอะไปหมด ก็จึงโฟกัสตรงโน้นที โฟกัสตรงนี้ที โฟกัสตรงนั้นด้วย โฟกัสตรงนี้ด้วย ฟุ้งไปหมด ถึงได้เบื่อ ถึงได้หมดไฟ ที่สุดมันก็นำมาซึ่งความท้อ และรู้สึกถึงความสิ้นไร้ประโยชน์ของมัน เอาละ มองที่เครื่อง เห็นกราฟิกไหม มันจะมีจุดโฟกัสบอกอยู่แล้วทุกเครื่อง คุณแค่ตั้งใจเล่น และโฟกัสจุดนั้นจุดเดียวพอ เล่นเบาๆ ไม่ต้องเล่นหนัก อาศัยจำนวนเซต แค่เซตท้ายๆรู้สึกว่ามันหนักแค่นั้นพอ เล่นเครื่องหลักๆ สัก สี่ห้า เครื่อง สักครึ่งชั่วโมง แล้วคุณจะรู้ว่าการเล่นเวทมีประโยชน์กับร่างกายมากกว่าที่เคยด้อยค่ามัน